เพราะว่าเราก็เริ่มรู้สึกว่ากระเบาตรงกระโตนะพี่น้องเลย ส่วนทางประตูแล้วเอาหลานพี่น้องคือหลานเรานี่เห็นเมย์บ่ได้เลย แบบให้หนีเลยพี่น้องเราก็ต้องต้องอุ้มไปนะเนาะ
โดย
เออ เสาก็มาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ้าวพี่น้องเลย เก็บ ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิร์ดคือสู่สู่คนพี่น้องเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel พี่น้องเลยเนาะเอาตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาค่ำๆในจังหน่อยพี่น้องเลย พอดีทั้งบ่าวยาวก็ เห็นทั้งเอ้ยเรา คน พวกเล็กพวกลามา เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยบัดนี้ก็คือหลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ พอดีทางสาวแต๋วเพิ่นก็อาการตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นได้เติบเลยพี่น้องเลยเนาะ เอาสามีแต่ว่าอ่า ทางบ่าวยาวก็ เห็นดีนำเนาะที่มีอัน เด็กลา พี่น้องเลยเนาะ เอาพี่น้องเลย โอเคเนาะหลังจากนั้นก็ <coughs> ทางสาวแต๋วเราก็ได้แต่กลืนน้ำลายเอือกๆพี่น้องกันเนาะเพราะว่าอยากกินแกงหน่อไม้ เรียบร้อยเนาะ อิ่มพี่น้องเลยทาง อ่า สาวแต๋ว ก็สิได้ล้างถ้วยล้างซ้ำบ่บัดนี้ ยังบ่แม่นแต่ว่าจักว่าเป็นลักกินแกงหน่อไม้แล้วจ้ะ
อืมบ่ได้กิน
บ่ได้กินบ่
โดย
เดี๋ยว <laughs> เอาพี่น้องเลย ปอไปทำความสะอาดหม้องนี้นี่
เฮ็ดเองเลย
เห็นตัวไหนนะ
แต่ห้าโมง
อ๋อมื้อเช้านี่บ่ ไผมาแต่เช้ากว่าหมู่มื้อเช้านี่
หมู่เฮิน
คนหมู่คนพวกกันนะ เออเรามาแต่จักโมงกันนะ
ประมาณ เจ็ดโมง
เจ็ดโมง อืม มันบ่ได้มีเฮาบ่ได้มีกระซ้ำบ่
มีอยู่
มีเนาะ อ่ะพี่น้องเลยเอากระซ้ำมาไปขอยสิยอมให้ไหม
น้ำมีแล้ว
น้ำมีแล้วบ่มีก็อยากยอมให้นี่
กระซ้ำอันหนึ่ง
ฮะ
กระซ้ำอันหนึ่งใส่เกลือแป้งนัวกระซ้ำอันหนึ่งใส่หน่อไม้
มาแล้วล่ะบ่ อ๋ออ่ะสบายดีน้องเลย
พี่น้องสบายดีนะ
ให้น้องเพิ่นจับให้ก่อนพี่น้องเลยบ่ได้เห็นหน้าเละๆของบ่ยาวจักเทื่อพี่น้องเลยเนาะ อ่า สบายดีพี่น้องเลยเนาะอันนี้ กินแล้วผมไม่มาให้เราล่างนะพี่น้องเลยอ่าก็ให้เราล่างอยู่ดีแหละ <laughs> กินน้ำกันได้เนาะ อ่า หมากอันนี้นี่ประตูก็มาให้ว่านี่แล้วมา
บ่เตียง
เอ้าเพิ่นเอามาให้บ่เตียงเนาะ
นะ
อืมยังไง ให้เท่ให้
เนี่ยไปเอากัน
ใส่ระบบเท่ของป้าเลยได้บ่
พุ่น
พุ่น พุ่นกับป้าให้กันนะฮึด โอ้ยหดอันว่าต้นไม้ไปได้โตเลย <laughs> พี่น้องเลยเนาะ
เออ
แตกจากรถอ่า มาได้คอยฮดให้ น้ำนี่บ่เป็นน้ำอาบที่
เลย
จะอาบน้ำใช่สะ
ตรงต่างหาก
ถ้าตรงต่างหากบ่
เลย
อืม อดเอาเนาะเดี๋ยวจังเลยเพราะว่าทางเราก็ทำได้มีไฟฟ้าพี่น้องเลยเนาะ เอ่อกำลังการการการไฟฟ้าเพิ่นก็มาแล้วล่ะพี่น้องเลยแต่ว่า ไว้ว่าเพิ่นสิเข้าให้ไว้บ่
ก็คือสิไหวอยู่
เพิ่นว่าประมาณจักมื้อ
ว่าเดือนหนึ่ง เป็นยังบ่แจ้ง
โอ้ พ่ออยากหึงเลยพี่น้องเลยการไฟฟ้าอยากหึงหึงกว่าหมู่ของผู้นี้เนาะ
อืม
หึงกว่าหมู่พี่น้องเลย ปาด คือเตกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
เจ้าได้ยังมาทานะ
บ่เขียบ
มาเขียบ
นะ
ใครเอาเขียบให้ทา
พ่อไปเอาให้
พอแบบว่าให้
นะ
มาเขียบแห้งนี่บ่มาเขียบเฮากินนี่บ่
เลย แม่น
เอาใส่ได้นะ
ปูด
ขูด มาเขียบมันเป็นมาเขียบเนี่ยมาเขียบเน่าๆนะบ่ลำบ่
แม่น
โอ้ไผพาใส่นะ
ทีมงานบอก
ฮะ
ทีมงานบอก
ทีมงานทีมเฮานี่บ่
เลย
หัว ไผน่ะ
บ่จื่อ
จื้อไผจะคนอยู่บ่เจ้านี่
ก็จื่ออยู่
จื้ออยู่เนาะจื้อบ่ดูคนอยู่แล้ววะ
บ่หมด
บ่เบิดบ่
เลย
เฮาเลยจ้ะ
บ่ยาว
อ่ายังได้อยู่พี่น้องเลย โอ้ เอฟ ซี ข่อยเด้บ่จิตเด้ อ่า เอฟ ซี ตัวยงข่อยเด้นี่คนแรกเด้นี่ บ่ได้ทีมงานนี่ละฮู้ข่อยกับบ่เตียงเท่านั้น
โอ้ยเนาะ
แม่น แต่แล้วว่าคลิปเก่าๆตะกี้พุ่นแหละจิตเลยก็เลยก็เลยฮู้
จากมาเลยบัดนี้
แม่น ออกก่อนอ่ะเจ้าล่างอีก <laughs> เขาเบิ่งหาเบิ่งนี่เขาไว้เริ่มไข้นี่แล้วนี่คางเจ้านี่เบิ่งจากคำเจ้าว่านี่ ก็สิบ่รักโยดไปเลยแล้วเบิ่งนี่แม่นบ่
เลย
เพราะว่ารู้สึกว่าเราอ้าออกออกออกไล่พี่น้องเลย อันเวลาเราว่ารู้สึกว่าเราอ้าออก ไล่ลำเฮาเนาะอันนี้น่ะมาได้สิจูดบ่อันนี่นะ
เลย
เหยื่อนี่ อืมเฮ็ดแล้วแต่เช้าแต่เช้าดีเนาะ พี่น้องเราเฮ็ดแล้วมื้อเช้านี่ ปึ๊บอืม เรียบร้อยเนาะ ล้างถ้วยล้างชามพี่น้องเอ้ยกระโตกนี่กระโตกใหม่บ่กระโตกเก่า
กระตุกเขาให้ยืม
ถ้าให้ยืม
ผู้สาว
เจ้าบ่ได้มีบ่ซะ
บ่
กระโตกอยู่นะ
กระตุกน้อยกระตุก กระตุกอันหนึ่งกับหมออันหนึ่ง
อืมวันนี้ไปซื้อมาให้ติ
อืม
เพราะถ้วยนี่คักเลยพี่น้องถ้วยนี่ ถ้วยดั้งเดิมตะกี้เลยตะกี้เนาะ เออ
ละเอียด
ถ้วยเวียดบ่
เลย
อ๋อ ทั้งแม่เราไปเกี่ยวข้าวของมือบ่
เลยไปไป
ไปได้เสื้อลายอำอ้อยมาแต่ไสนะ เสื้อตัวนี้
สี่คนละน้อง
สี่คนแล้ว
ทั้งน้องไผ่
ภายในนะ น้องไผ่ พ่อ
น้องน้องชาย
น้องชาย
แล้วก็น้องสาว
น้องชายน้องสาวมาแต่ไสอีก
พูนเอามาแต่บ้าน
อ๋อ
เอามา
น้องเจ้าเท่ๆนี่มีแต่คนนะเจ้าบ่นะลืมเลยนะครับ
น้องแท้หัน พอเดียว
น้องไอ้น้องพ่อเดียวแม่เดียวกันได้นี่บ่คนละพ่อก็ได้บ่เป็นหยังไอ้น้อง
คนละพอหันสี่คน
แต่ว่าไอ้น้องกันในสี่คนเนาะ
เลย
เบิดทุกคนจะ สี่คนบ่
ยังห้าคน
ห้าคนเนาะรวมทั้งเบิดที่
เลย
เสียพ่อและแม่ก็ย่าแต่ว่าให้เป็นสายเลือดเดียวกับเฮานี่นะ
เออ
อ๋อ
ยังห้าคน
ห้าคน
ผู้หญิงสามผู้ชายสาม
อืม
แต่ก่อนแปดตายสอง
ไปอยู่ไสเพิ่นนี่นะไกลกันบ่กับบ้านอยู่
ดงกึม
ลงกึม
ดงกึมแล้วก็ นาไลดง
อะไรลง ก็บ่ได้ไกลเลยพี่น้องเอ้ยอ๋อ
แล้วก็บ้านดงขวาง
เออๆๆแล้วก็เพิ่นมาเยี่ยมมายามอยู่บ่แต่แต่แต่ฮู้ข่าวข่าวอยู่บ่
ก็มาแต่เฮิงแล้ว
บ่ตอนตอนเพิ่นพามาเนี่ยเพิ่นมาแล้วบ่
บ่ทันมา
เพิ่นเพิ่นฮู้อยู่บ่ว่ามีเพิ่นเจ้า มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยนี่
ก็อาจสิบ่ฮู้เขาอยู่นะ
บ่ อาจสิบ่ฮู้เนาะเพิ่นเพิ่นฮู้เพิ่นอาจสิบ่ฮู้เรื่องการโซเชียลอีกแม่นบ่
เลย
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ พอปกตินี่ อ่า ต้องเห็นแหละเนาะพี่น้องพี่พี่น้องมาหานะแต่ว่าคือเคสของสาวแต๋วนี่ยังบ่เห็นไผมาหาเราอยู่ ไอ้น้องอะนะ
เขาอยู่นะเขาบ่มีโทรศัพท์ใช้
อืมเอ้าพี่น้องเอ้ยซังว่ากันเนาะ
เลย
ก็เว้ากับบ่ดีไว้อยู่ว่า เอ่อสักมื้อหรือว่าถ้ามีเวลา อาจจะได้พาไปเบิ่งเยี่ยมยามทางพี่น้องเราอยู่พี่น้องเลยเนาะ
เลย
เออ มีแฮงได้บัดนี้มันแตกนี่เนาะ มันจะสิยานๆหน่อยเนาะ
รู้สึกงาน
โอ้มันแตกเนาะแตกตุ้ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่เจอยาอเมริกาเข้าไป
วางวางก่อนสิกินยาจนสิหาย มันแข็ง
บัดนี้เด้ซะ
มันยาน
เจ้าว่ามันเตะมันเกี่ยวกับยาหรือเกี่ยวกับปัญญาเกี่ยวกับตัวมันเตะ
ยันเกี่ยวกับกินข้าว
บ่อันตัวอันตัวหายเจ็บแน่นะ
ก็คือสิมันกับยา
กับยาเลยเนาะก็ดีเลยคือยังเลย ยาอันว่า อันว่าอัน อ่าเอามาจากอเมริกาอยากกินปวด
แห้งเติบ
เฮงเนาะ บอกแล้วเจอยาอเมริกาเข้าไปพี่น้องเลย เม็ดบุกใหญ่
จนสิเตียงบ่ได้ <laughs> นั่งเอียงอยู่
ฮะ
นั่งเอียงอยู่ พอกินยาเข้าไปก็
เออเออ
คราวเดียวแตกเลย
เออ คักเลยเพราะว่าบ่ยามกินแต่ว่าอยากนอนบ่แต่ว่าบ่ปานใด
บ่ปานใด
บ่ยามคืออยากนอนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเป็นนำคนบ่ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยถือว่า ก็คักเด้อพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจทั้งเอื้อจูรี่เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่ เพิ่นเอายามาฝากแต่อยู่พุ่นแหละอเมริกาพุ่นแหละเป็นยาแก้ปวด พี่น้องเอ้ยยาแก้ปวดหรือว่ายาธรรมดาของเฮาธรรมดานี่แหละเนาะ และให้อันพระเจ้าและเพิ่นมาแจกทีมงานนี่แหละเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ยมันมีสองถุงในถุงก็เลยปันกันคนละถุงเก็บได้กินเด้อ บ่ให้ทิ้งเด้อแฮงเด้อเพราะว่าทั้งอาจารย์เรามาเราเจ็บเราเจ็บเหงือกแล้วเรากินรู้สึกว่าตื่นมาแล้วมันเศร้าแล้วอาจารย์ก็ผู้นึงคือกันพี่น้องเอ้ย
อืม
ถือว่าเฮงๆเนาะ
อืม
ป้าสาวไปเก็บเมียนได้บัดนี้เนาะ มาเดี๋ยวจะเป็นไรบัดเนาะยังมาเจ้าจะไปอัดคลิปเจ้าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับจะลาเลอเนาะโดย เจอยาต่างประเทศเข้าไปแตกเลยบ่
แตกแล้ว
แตกเลย ใครนี่เราอะ
ใครแล้วบ่สแตล อ้าวบานนี่คักแล้ว
คนยัดยาใช่สองเม็ดวะ เจอยาอันเจ้ากินแล้ว
ไปหาก็กิน สองเทื่อ
อืม
สบายดีเด้
ไปดี
อพี่น้องกินสองเทื่อไข้แน่บาดนี้ ข้างนี้เมื่อก่อนนี่คือแบบ ปวดจากนี่มาพี่
อ๋อเพราะว่าทางสเตลเรากินเนี่ย
ฮะ
ตอนท่านได้กินน่ะตีนก็ไม่ได้หรอวะ
แม่นบ่
เออ บัดกินเข้าไปโดด ใครนี่เราวะ
ยานไหม
คอยให้เราไปถุงนึงได้กินนี่
โอ้ยาดีเด้แฮะ
ยาดี
มาแต่เมืองนอกพู้นใดพี่น้องเอ้ย
มาแต่เมืองนอกพี่น้องเนาะ
ทีมงานเอาติดกระเป๋าเมียนรถ
แม่น
เวลาปวดหัวหรือว่าเป็นไข้มันแบบมันมีโต สีแดงแล้วก็มีสีขาวนำเนาะ ทำบ่ยาวให้เราอันสีแดงวะ
สี สีขาว
สีขาว
อันเดียวกันละวะ
บ้า
เอาคนอ่านวะจ้ะ
มีสองอย่างบ่ยาว
เอาเป็นบ่
แม่น
ผมเป็นคนเอาของดีแล้ววะสมัย
อืม นี่เด้
ใช่
ตัวนี้นะตัวนี้หาดีไข่นี่ ตัวนี้หาดีไข่นี่นี่นี่แก้ไข้
เออ
อืมอันนี้นะแก้ปวดนี่
เออ
ตัวนี้แก้ปวดไอ้นี่เนี่ย
บอกเขาไว้ไรได้ตัวนี้
ฮะ
เขาไว้ไร
เอาปะวะ
เออ
อืม
เขาไว้ไรเขาได้ตัวนี้แต่สอง
แล้วก็อันนี้
กลับมานี่
เอ่ออันนี้อันนี้อันนี้แก้กระเพาะพี่น้องเหรอ
เนี่ย ตัวเองนี่ข่อยไว้ได้
ไปกินมั้ง อ๋อตัวนี้จะพอได้เนาะ
เนี่ย
โอ้
แกปวดหัวบ่อยอ่ะ
แก้ปวดหัวกินมั้
มามามา
กินเม็ดหนึ่งกินข้าวแล้วกินเม็ดหนึ่ง
ใช่ไหม เออ
ยันกินลายยันเมา
มาเมาบ่แล้วว่า โอ้คักเราอะ กินเข้าไป
เอาไว้ดีได้พี่น้องเอ้ยเอาไว้ติดทงติดถ่ายนะเวลาเราปวดหัวปวดหยัง
อืม
คล้ายๆคือยาซาร่าแหละยาซาร่าบ้านเฮาแหละพี่น้องแต่ว่ามันเป็นยานอก
แต่มันเป็นเป็นยา ยานอก
เนาะ จากอันนี้เท่าไหร่นี่ว่าเนาะ
หึ
โอ L สี่แปดสี่ปู้
เลย
<laughs> เป็นยาเนาะยาเนาะ
จะคือ
จักไปใช่
ยาเสพติดเนาะ
อืมคือคะแนนมองมันมีน้อยๆนี่คือเราได้
แม่น
สีอันเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอันนี้มันเม็ดเดียว
แม่น หลายซ้ำบ้านเฮาเลยนี่พี่น้องระบาดคืออย่างนี้เนาะ
โดย ไป
เออเอาโอเคซะเดี๋ยวคุยกับทางสเตียวเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ
โดยโดย เอาเอาไปพี่น้องเลย
ได้ได้อ่า อันนี้นี่ไผเอาออกมาตอนเช้านี่นะ
ย่อเอาเอง
เจ้าย่อออกมาแบบว่าเม็ดอ๋อคือครัวเนาะ ถ้าอยากหยังก็เฮ็ดกินน่ะนะใส่มือแล้วน้อง
บ่ได้บ่ได้มือใหม่ก่อน
คือ คือไปอยู่ก่อน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แล้วแล้วอันสิแล้วแล้ว
เออบ่เป็นหยังเอารถเอารถบ่เป็นหยัง
เขามาเยี่ยมมาเยี่ยมมายามเราแล้ว
เออ
อืมมากับเพิ่นมาแล้วแหละ
มืออื่นก่อน
เออ มันบ่ได้ไกลบันไดพอไปพอมาพาไปแท้พาไปหน้าเกี่ยวข้าวบ่ ไปเกี่ยวข้าวบ่
โอ้ยคือออกให้ออกหน้าน้ำแดงบ่เป็นหยังดอก
เกี่ยวข้าวบ่
มีแต่ดีใจนำเด้อสแตวเด้อ
โดย
อ่าดีใจนำเพิ่นได้มือใหม่เพิ่นได้สิมาเยี่ยมยามอีก
อืม เกี่ยวเกี่ยวข้าวบ่อยู่นะเกี่ยวอยู่บ่
คือเข้าอยู่
เมียเกี่ยวข้าวได้ถ่ายได้บ่ อ๋อ
เออ แล้วอีกอย่างบัดเฮาสิไปหน้าแล้วเฮาอันน่ะเมื่อบ้านเลยหั่นนะ
ออกมานอนเฮือนบ่
แม่นเมื่อเฮือน
อืมทางไปสบายอยู่บ่ทางเดี๋ยวนี้
โอ้ก็มันฝนตกเดี๋ยวนี้มันบ่บ่ปานใดเดี๋ยวนี้มันอยากยากเลย
มันยังไงแล้วสิเนาะ
อยากยากอยู่
ยังยังบ่แห้งบ่
ยังบ่แห้งเลย
อ๋อ
เปื้อนว่าง่าย
ก็เบิดแล้ว
เอ่อคำว่ามันแดดจักเอ่อมื้อนี้กับมื้ออื่นก็สิสบายอยู่
อืม เอาเอาเดินทางปลอดภัยเถอะเนาะ
โอเคโอเค
โดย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 
เอาอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงเนาะอยู่อยู่แหลงมีฮี
โดยโดย อาจารย์เด้อ
<laughs> อ่ะพี่น้องไงอันนั้นน่ะเป็นเบอร์โทรยังอันนี้สแตลเพิ่งมา
บ่โทรเนาะบ่าว
หึ
โอ้จะให้นะ
เพราะว่าสิไปแก่แห่ทรายให้
เราสิไปเกให้ใช้มาให้ เพิ่นส่งอยู่เลยล่ะ
บ่รู้นำเพิ่น
อ๋อมา ฮู้นำเพิ่นติ อืม เออเราอยาก ซอยพี่น้องเราก็ได้เนาะ ซอยคือกันว่าซั่น อ๋อผัดกะเพรา คือเห็นนี่ซีนหมองซีนหมูบ่ชุบเจ้าเจ้าคือบ่เฮ็ดไว้
<laughs> กินบ่ได้
บ่อันมันสิเน่าที่มีตู้เย็นผากไว้อยู่บ่ซะ
โดยเราก็ออกจากตู้เย็น
โอ้ไปไว้รถซั่น <laughs> มันบ่มีไปกินหรอกในทีมงานเฮานี่เนาะ
ลวกมือ
ไว้กินรถเป็นหยัง ข่อยกินต้องมีมื้อเดี๋ยวมื้อหน้าจำอยากสิเฮ็ดกินหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อเรากินนำบ่ทันทางสาวแตวก็ได้เนาะ อ่า
ไปโอเค
ทางหน้าเราก็ รู้สึกว่า จะกลับมาคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าช่วงหน้าเราไข่บ่คือว่าหน้าคือว่าดูดีขึ้นเลยพี่น้องมันยืนๆออกมาแบบนี้ ก็สิกล้ามาอันเก่าแล้วพี่น้องกันนะตากันเนาะอ่า เอาคักๆครับพี่น้องบัดนี้กลับมาขยันคือเก่าพี่น้องเลยยังบ่ได้อะไรป่ายังเจ้ายังยิงยังอยู่ไหน
เออ ยังอยู่
เอ่อในตอนนั้นยังยังหลายอยู่ได้ป่า มันจะได้เก็บกวาดกลับคืนอยู่ได้เนาะ
เนอะ
เอาเอาเอามีแต่นั้นน่ะดีใจนะเนาะ อ่าแล้วก็ถือว่าอาการเราก็เริ่มดีขึ้นกว่าเก่าแล้วพี่น้องเลย อ่า ไปซะมีแต่ค่อย ยังไม่ได้ไปเยี่ยมไปยามทั้งสาวพลเลยพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็ได้จักเป็นได้ใดเนาะ บ่มีซ่องโบเข้าไปเลยพี่น้องเลยบ่ได้ไปจักเทื่อ เออ เอาโอเคได้สบายสบายดีสบายดีเนาะโดยโดย ทางพระอาจารย์พี่น้องเลยเนาะ
เอา
เอ่อเสาเฮาพี่น้องเลย
โดย
นักคลิปหายเด้อพี่น้องอันเสานี่นะ นักเลย
ชื่อชื่อน้ำมองเฮือนลังงามมาอย่างนี้นะ
อยากรู้
เอาก็เบิ่งคลิปอยู่
อันนี้ของเดียวนั่นดิ
แม่นมีหม้องเดียวเลย
โสด
ข้อยก็ซื้ออยู่นะฮั่น
จะชื่อหยัง
ซื้อมือมาเฮ็ดนี่ให้เราเด้ กับประธานน่ะ ซื้อดินนำเรา
อ๋อเฮใช่บ่
แม่นซื้อแห่ชายนำเรา
อืมไผนอนรถน่ะ
มาบุญเด้
จากแบดได้แบดเบิด
เออ
ยังอายเราว่ะบ่อยากออกกล้องเราว่ะ
ไผ
เจ้านั่นแหละ
เฮ้ยคือคือบ่ได้ว่าหยัง
เจ้าของห้านนะน้อยๆมื้อนั้น
บ่นะเรา
บ่ได้อาบน้ำแล้วว่ะ
เราคือบ่ได้ว่าหยัง
ว้าวนำคลิปก่อยเลย
อืม โสดเราอะ
อืม
ผัวก็บ่มีเราอะ
อืมเจอแล้วมันไงเนาะ
เราไง เฉพาะทาสีนะ
อืม
มูลค่าหนึ่งแสน
อืมแม่นแล้ว
ค่าสร้างสี่หมื่น ขอว่ามันบ่นักเกินโอ้ว่า
อืม
อันนั้นต้นนะ
คือว่าหลายคนมีเนาะเห็นอะไรก็คือเบิดพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าแต่หึงนะเห็นว่าแต่หึงเลยเพื่อนงานนะ
คือคือหลังนี้ได้
เนี่ย
ก็ค่อยเฮ็ดทยอยไปเรื่อยๆแล้วบ่ได้อันนั้นเราบ่ได้
แม่น
เร่งรีบเราบ่ได้พาวเรา
แม่น
เราเฮ็ดไป
กลายไปกลายมาแล้วก็เห็น แต่หึงแล้ว อันเฮือนนั้นสองสามปีแล้ว
อืม
เออ เอา
ครับ
เอาลงอีกบ่เฮาต้นไม้นี่
นั่นแหละ
มันขับบ่
ฮะ
ขับเสาไฟ
เนื้อทับมันแหละเนาะคือได้สะ
ยันมันนี่แหละ สายไฟเนี่ย
อืมเอาเอาเอา
รอบ่เตียงมาผมบ่
จังเลยข้อยก็บ่ฮู้กัน เอาเอาเรื่องก่อนเด้อเด้อ
โดย
อันว่าคาดเจ้าบ่ได้มีบ่ซะสเตล คาด ฮะ คาดนี่คือคือหักไว้หาแท้
ทุกคนไปเกาะบน
อ๋อ
อยู่สวน
มีแต่เอานี่แล้วกวดแล้วเนาะ
เออ
มันหักแบบไปแบบแบบแบบได้นะมันหักแบบใด
มันหักออกเลย
ข้อยว่าซื้อแบบนั้นนี่กลัวเนาะทนกลัวเนาะแบบอันว่า นั่นนะคือว่าไงแบบเขาเอาไม้ใช่เนาะ
เออ
แบบเขาเอาไม้ใช่นะอันน่ะ ไม้จังไฟตีใช่แล้วนะคักกลัวเขาว่าเนาะ
เออ
<coughs> เราจุไฟพี่น้องเลย เก็บขวดเนาะอันเก่า กลับมาแล้วพี่น้องเลยเราขยัน ยังไม่ได้ เสียเราออกไปเลยพี่น้องเลยมาแล้วเนาะ ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ หลังจากที่พักพื้นสองมื้อเนาะจะเป็นเนาะ
โดย
พักพื้นกลับมาบัดนี้พี่น้องเลย กลับมาเป็นคนเก่า บืนยันยังย่งแล้วบืน เออ เจอยานั่นเข้าไปแล้วไข้นี่แล้ววะ
โดย
เออ อากิน จุจุอ่ะต้นกำปาบ่นี่ ไม่ใช่นะ อ๋อเจ้าบ่อยากปลูกไว้บ่
ปลูกข้างหน้าคลำ
บ่ พรำบ่
โดย
เอ้าแม่นบ่ เออขอยบ่ฮู้เลย อันหลวงพ่อนี่เพิ่นมาแต่ไสนะ
ก็บ่รู้
เพราะเพิ่นเพิ่นไปไปไปมามาบ่
แม่น เพิ่นประจำอยู่สองวัด
อ๋อ
แล้วก็
อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาก็บ่ยังบ่แล้วเลยเป็นเป็นกุฏิเนาะ
แม่น
หรือว่าหัวเจกพี่น้องก็ยังบ่แล้วอยู่เพิ่นก็เลยโอ้ เอาๆๆพี่น้องเอ้ย อืมวันนี้เราสิเก็บจูดแล้วบัดนี้พี่น้อง เพราะว่าเราก็เริ่ม รู้สึกว่ากระเป๋าตอนกระโตแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนทางประตูแล้วเอาหลานพี่น้องคือหลานเรานี่เห็นแม่บ่ได้เลย แบบให้เลยนะพี่น้องเราก็ต้องต้องอุ้มไปนะเนาะ
โดย
เออ เสาก็มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะ มีแต่รักในตอนนี้มีแต่ ก่อนที่ ตั้งเฮือนตั้งศาลเนาะต้องมีดินมาถมก่อนพี่น้องเนาะ อ่าในจุดนี้พี่น้องเลย เออ ซื้อดินมาถมในหน้านี่นี่ช่วงนี้นี่ยังไม่ได้มีคนจกบ่ ดินนี่
บ่มี
บ่มีอย่างเนาะช่วงหน้าแล้งพวกพี่น้องเนาะ
แม่น
ถมให้มันคูนดินขึ้นดิพี่น้องถ้าบ่คูนเนี่ยมันจะเป็นตะคองนี่เนาะ
โดย
เออเอาพี่น้องเลยถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยากสดอยากซอยทางดิน จักดังสองดังสามดังสี่ดังห้าดังหกดังนี่ก็ติดต่อสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ยาวก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ทั้งพี่ทั้งน้องเบิดผู้สู่ทุกคนพี่น้องคือเก่าแล้วเนาะ เออ อ้าวพี่น้องเลย เก็บขวดจูดพี่น้อง กลับมาแล้วสแตลคนเก่า ไปพี่น้องมีแต่ กวดไปเด้อเด้อสแตลเด้อ เออพี่น้องเลย อ่า อ้าวโอเคสพี่น้องเลยขอขอบคุณขอบคุณยินดีมีเฮงเบิดกุศลสู่คนพี่น้องเลยความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มีเนาะเจอกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องสบายดี